เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักมากๆ แล้วก็คิดว่า ตอนแรกที่ไม่อยากรับเนี่ยเพราะตั้งใจว่าตัวเองอยากจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้ตัวเองแบบได้ได้ผ่อนคลายอารมณ์ แล้วก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องสุดท้ายตอนนี้นะที่บอกว่าอาจจะต้องหยุดเพื่อที่เตรียมตัวเดี๋ยวอาจจะเตรียมตัวมีน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ธันเขาไม่อยากให้ยุ้ยเครียดเพราะว่าเราเคยปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยยุ้ยรับแต่ละครเครียดมาตลอดคือตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่อยู่ในวงการมาร้องไห้แทบทุกเรื่องไม่ว่าจะเล่นดีเล่นร้ายคือร้องไห้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้อารมณ์ค่อนข้างหนักคุณหมอบอกอันดับแรกเลยต้องพักผ่อนเยอะๆเหมือนร่างกายเราอะยุ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าตัวเองจะแบบไม่แข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะยุ้ยก็แข็งแรงมาตลอดแต่พอได้ไปตรวจสุขภาพหรือพอได้ไปเตรียมตัววางแผนที่จะมีน้องเนี่ยถึงได้รู้ว่าเอ้ย ไข่ของเราแบบด้วยด้วยสภาพร่างกายของเราที่อาจจะทำงานหนักนอนน้อยเครียดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีผลต่อการผลิตไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยวางแผนกันเราตั้งใจไว้ว่าถ้าเราต้องมีน้องจริงๆอาจจะต้องพักงานที่เรารักซึ่งยุ้ยเจ็บปวดนะยุ้ยคือแบบเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังแบบคิดถึงละครเพราะว่ายี่สิบกว่าปีที่ยุ้ยทำงานมามันคือครึ่งชีวิตของยุ้ยเลยกับการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าวันนี้เราก็ต้องวางแผนเพื่อครอบครัวด้วยแล้วเดี๋ยวถ้ามีหรือไม่มียังไงก็คงต้องเป็นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวกันอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ก็อยากจะพาตัวเองไปพักผ่อนไปให้สบายๆแล้วเดี๋ยวตั้งหลักที่จะดูเรื่องน้องอีกทีนึงคุณหมออยากให้ผ่อนคลายก่อนเพราะยุ้ยเพิ่งปิดกล้องไปแค่เดือนเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากทำให้ตัวเองแบบเออผ่อนคลายมีความสุขสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตั้งใจจะธรรมชาติแต่ส่วนหนึ่งด้วยอายุที่ยุ้ยเยอะแล้วยุ้ยก็ต้องปรึกษาคุณหมอด้วยเพราะว่าถ้าจะมีสักทีนึงก็อยากจะให้ดีเลยให้แข็งแรงเลยไม่ต้องมามีปัญหาตอนหลังจริงๆคุณหมอแล้วแต่เรายุ้ยเองยุ้ยก็จะ ถ้าสมมติว่าธรรมชาติไม่ได้ก็คงต้องใช้วิธีวิทยาศาสตร์คิดว่าก็ก็พยายามจะไม่กลัวแล้วก็พยายามจะผ่อนคลายแล้วก็ใช้ทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์
หล่อไสยศาสตร์
<laughs> เขาเรียกว่าขอสายมู
ที่ไหนว่าดีก็จะไปใช่ไหม
ใช่ก็คืออธิษฐานดีกว่าเรียกว่าอธิษฐานทุกที่ที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐานทุกวันที่เราแบบที่เราระลึกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆถ้าสมมุติว่าได้ปรึกษาคุณหมอแล้วตั้งใจว่าจะเอาแฝดอยากอยากจะมีนะคะตอนนี้คนเดียวได้ก็บุญแล้วเนี่ยตอนนี้คุยกันว่าอะไรก็ได้หมดเลยขอให้ขอให้มีก่อนใช่ขอให้มาก่อนยุ้ยอายุเยอะแล้วเนาะต้องบอกว่ายุ้ยก็ไม่อยากท้องบ่อยๆและใจอยากจะมีลูก
ให้มาก่อน
สองถึงสาม คนเป็นความตั้งใจอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอได้รู้สภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามีคนเดียวก็ถือว่าเป็นบุญสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้ปรึกษาคุณหมอก็อยากจะได้แฝดไปเลยจะได้ท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
จะได้คุ้มเลยเนาะ
ไม่เหนื่อยทุกที่ที่ไปทำบุญทุกที่ที่ไปทำบุญก็จะขอหมดหรือแม้แต่ที่บ้านที่บ้านก็ขอทุกวันสวดมนต์ขอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอธิษฐานนึกได้ก็ก็ขอ บอกแล้วว่าสายมูก็จะถามตลอดอะไรเงี้ยบางทีไปถามพระพระท่านก็บอกว่าไปถามหมอไม่ได้ถามพระอะไรอย่างเงี้ยต้องไปถามหมออะไรอย่างเงี้ยต้องถามสามีอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะขำๆคือยุ้ยสำหรับยุ้ยนะยุ้ยคิดว่าถ้ามีถ้ามีก็ดีใช่ยังไงก็ต้องดีจะพูดอยู่เสมอใช่ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายหรือไม่ว่าจะมีปีไหนต้องดี
อันนี้มีกำหนดระยะเวลาไหมว่าสักกี่เดือนพักยาพักงานวงการบันเทิง
ยุ้ยขอปีนี้ขอปีนี้เต็มเต็มใช่
ก็คือสิ้นปีหลังเข้า
ใช่ค่ะเนี่ยเริ่มจากปิดกล้องเรื่องนี้เป็นต้นไปยุ้ยตั้งตั้งหลักเลยว่าจะให้เวลากับเขาเต็มที่อะไรว่าเราพยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
และในส่วนงานอื่นงานไลฟ์ขายของเรายังทำอยู่ไหมหรือว่า
ก็จะให้คุณหมอตรวจสุขภาพว่าถ้ายุ้ยมีด้วยตัวเองเนี่ยมันจะสามารถไหมเพราะว่าด้วยอายุเยอะยุ้ยที่มันแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเสี่ยงจริงๆก็คงจะต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ยุ้ยอยากได้ผู้หญิงใช่พี่ทันตอนแรกอยากได้ผู้ชายตอนนี้อยากได้ผู้หญิงละแล้วตอนนี้ก็เลยมาคุยกันว่าอะไรก็ได้